สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความทรงจำของ ความทรงจำ เรื่องคุณในใจเขา ความทรงจำเรื่องของคุณในใจเขานะคะ ดูซิว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับคุณที่ถ้านึกถึงคุณแล้วเรื่องนี้มันจะต้องขึ้นมาในหัวหรือว่าเป็นความทรงจำชนิดไหนเป็นเรื่องดีๆหรือเรื่องดราม่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอดูลักษณะของเขาหน่อย8ไม้1ถ้วย7ไม้9ดาบ ไม่มีไพ่ตัวตนเลยเนาะ โอเคธาตุไฟธาตุลมนะคะธาตุน้ำนิดหน่อยอะ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อน ใจร้อนใจเร็ว เป็นคนที่ อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนง่ายแล้วก็เป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะเป็นคนมีความเครียดคิดมากวิตกกังวลขี้กลัวขี้กังวลอะไรอย่างนี้ด้วย เขาน่าจะเป็นอยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟและธาตุลมนะคะธาตุไฟก็เมถุนถ้าไม่ใช่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมเนี่ยเมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ผู้อ่านว่าเขาเป็นคนมีความใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ คือก็จะสู้ ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สู้อะแต่ว่าเขา ก็ดูเหมือน ชีวิตเขาน่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันอะคนคนนี้ ดูชีวิตมีการผกผันเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะมีการเดินทางมีการโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเกิดที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องโยกย้ายไปทำงานอีกที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ยชีวิตอยู่กับการเดินทางต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง แบบชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเล่นรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างจะมีอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างเยอะอะ ตัวเขาก็เลยเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่มีความเครียดหรือว่ามีเรื่องที่กุ้มใจเรื่องที่จะต้องคิดอะไรเยอะแยะนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ขี้กังวลเนื่องจากแบบว่า ชีวิตอาจจะเคยเจอปัญหามามากมายอ่ะมันก็เลยเหมือนสะสม แต่ว่า ตัวเขาจริงๆเขาก็มีความแบบว่ามีความอ่อนโยนอยู่ในจิตใจนะคะ มีความ น่ารัก มีความสดใสอยู่เหมือนกันนะ ชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญ Nine of Swords อ่ะ อยากออกก็ออก Three of Wands แล้วก็ The Lover ชีวิตของเขาช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูนิ่งๆ นิ่งๆนะคะ แบบไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แต่เหมือนเขามีแพลน เขามีความอยาก มีความต้องการ มีความปรารถนาที่จะ เหมือนเขาวาดหวังหรือ มีสองแบบนะ หนึ่งคือเขากำลังวางแผนในเรื่องอนาคต เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะคะ กำลัง คาดหวัง กำลังคาดคิด แล้วก็ตอนเนี้ย อาจจะแบบ กำลังพยายามทำอะไรสักอย่าง เพื่อความรักในอนาคต เช่น เขาอาจจะมีแผนวางแผนว่าอยากจะแต่งงานกับคนนี้ อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะต้องมีการเตรียมตัว มีการวางแผน 1 2 3 4 อะไรอย่างงี้ เหมือนกำลังคิด แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าชีวิตช่วงนี้ก็คือ ค่อนข้าง นิ่งๆ ค่อนข้างเสถียร ไม่มีอะไรหวือหวามากมายนัก นอกจากในเรื่องของความคิด แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนที่จะเตรียมสู้ เตรียมฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ ที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อความรักความสัมพันธ์ของเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นไปได้ว่าคิดถึงในเรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความคิดความอยากที่จะเดินทางมาหาคนที่เขารัก ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ ตามหัวข้อของเราก็คือความทรงจำเรื่องของคุณในใจเขา เมื่อเขานึกถึงคุณเนี่ย เขามีความทรงจำแบบไหนกัน เขามีความทรงจำแบบไหนเกี่ยวกับคุณ ว้าว ว้าว Two of Cups The Fool <laughs> Nine of Swords ว้าว Four of Wands รู้แล้วล่ะ เมื่อกี้อ่ะ ถ้าคนที่เขา ที่บอกว่าเขาคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่เขาคิดวางแผนอนาคตด้วยน่าจะเป็นคุณ น่าจะเป็นคุณ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะคะ หรือว่าคนที่เขาอยากจะเดินทางมาหาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละ นะ อ่ะ คือ Two of Cups ขึ้นมาใบแรกขนาดนี้ แต่บอกเลยว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะน่าจะมีอุปสรรคนะ น่าจะมีอุปสรรคค่อนข้างแบบ จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย King of Pentacles Six of Cups King of Swords ผู้อ่านมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนมีอุปสรรค มีปัญหา คุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกัน แล้วก็แยกทางกันไปแล้ว หรือว่าห่างหายกันไป ทะเลาะกันงอนกัน หรือว่าไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ห่างๆกันไปก็มี หรือว่าบางคนเลิกกันแบบจริงๆจังๆนะคะ บางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขาก็มีความแบบอยากมาหาอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งในปัญหานั้นอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะคะ แล้วก็ปัญหาอื่นๆผู้อ่านบอกว่ามีหลายเรื่องนะคะ จุกจิกจุกจิกอ่ะ อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ คือเขาก็เครียดนะ เครียดคิดถึง พอเขาคิดถึงคุณอ่ะ มันมีความคิดถึง มีความรัก มีความอาลัยอาวรณ์ มีความห่วงหา มีความแบบว่า หลากหลายอารมณ์ แต่เขาก็คือเขาคิดถึงคุณ เมื่อนึกถึงคุณเนี่ย ความทรงจำอ่ะ มันขึ้นมา หลายเรื่องมากๆ ทั้งความรักที่เขามีต่อคุณ คุณมีต่อเขา ความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆ ช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขา ช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ความหอมหวานของความรักนั้น เขานึกถึง และเขาก็ยังนึกถึงเรื่องของเวลาที่คุณกับเขาทะเลาะกัน หรือว่าเวลาที่มีปัญหากัน หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นเนี่ยเขาก็ยังนึกถึงการวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ แบบว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่คุณกับเขาอ่ะมันจะได้ลงเอยกันแบบจริงจัง ในเมื่อปัญหาอุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน เขาอยากจะลองดูอีกสักครั้งนึงอ่ะจะได้ไหม สุดท้ายแล้วมันจะไปกันรอดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย มันมีความคิดอะไรมากมายอยู่ในหัวเขา เขาใช้ความคิดเยอะมากๆนะคะ เรื่องของคุณ คิดเยอะมากๆ แล้วความทรงจำมากมายอ่ะ มันก็กำลังแบบ เหมือน เป็นหนังอะเหมือนเป็นภาพยนตร์ที่แบบวิ่งฉายเข้ามาในหัวเขาแล้วก็ในภาพยนตร์เรื่องนั้นอะมันครบรสมากๆอะมีทั้งแบบโรแมนต์มีดราม่ามีแบบว่า เรื่องตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมากมาย เป็นเรียกว่าถ้าเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นภาพยนตร์ที่มาแบบครบทุกรส ทุกแนว แล้วเขาก็แบบเวลาคิดถึงคุณนะมันก็เหมือนเห็นเป็นภาพต่างๆที่ประมวลผลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าความรู้สึกดีมีมากกว่าความรู้สึกแย่คือไอ้เรื่องแย่ๆเนี่ยผู้อ่านมองว่ามันก็เป็นปัญหาจุกจิกจุกจิกที่คุณสองคนทะเลาะกันแต่ มันเหมือนปัญหาอาจจะมาจาก คนอื่นๆหรือว่าสิ่งอื่นๆรอบๆตัวคุณสองคนมากกว่า แล้วมันทำให้คุณสองคนอะก็เลยมีปัญหามีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนลึกลึกๆในใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณสองคนรักกันเขาคิดถึงคุณคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบหอมหวานอบอวลอยู่ในนั้นมีความรู้สึกดีๆมากกว่าความรู้สึกแย่ๆแต่ไอ้ความรู้สึกแย่เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นคือมันเป็นแค่ความรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลเพราะเขารู้ว่า ถ้าจะกลับไปหาคุณถ้าจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ ปัญหาต่างๆอ่ะมันยังอยู่แล้วจะแก้ไขยังไงเขาก็กลัวจะเป็นเหมือนเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารักคุณไหมรักนะอยากกลับมาหานะอยากลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอยากลองเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็แบบ มีการวางแผนอนาคตคิดที่จะฟันฝ่าเพื่ออนาคตของคุณและเขาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดูเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนเก่าๆอะ รักเก่านะคะที่มีปัญหากันคือถ้ายังไม่ได้เลิกกันผู้อ่านก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบงอนกันหรือว่าไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยห่างๆกันไป หรือไม่อย่างนั้นก็คือเลิกกันไปเลยห่างกันแบบไปสักพักนึงแล้วเลิกกันไปสักพักนึงแล้วอ่ะมันเป็นการคิดถึงอดีตเก่าๆนะคะความรักเก่าๆหวนกลับมา You deserve love. You are lovable. This could be the one. ใช่แล้วล่ะนะคะ อุ๊ย เห็นไหมบอกแล้ว wedding โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว ก็คือ เมื่อนึกถึงคุณอะเมื่อนึกถึงคุณใช่ไหมความทรงจำของเขาก็คือ ความน่ารักของคุณ ความดีงามของคุณ สิ่งดีๆ ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน เขานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น คุณน่ารัก คุณอ่อนโยน คุณดีกับเขา แล้วเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนที่ใช่ คนที่ใช่ที่สุด ไม่มีคนไหนใช่ไปกว่าคุณแล้ว this could be the one นะคะ แล้วก็จะต้องเป็นคุณเท่านั้นเนี่ยแหละ คนที่เขาตามหา คนที่เขารอคอย แล้วคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย อยากจะแต่งงานด้วย บอกแล้วเขาคิดถึงอนาคตร่วมกันกับคุณ คิดว่าจะทำยังไงอะให้ความรักของคุณกับเขาอะมันได้ลงเอยได้สมหวังดังใจได้อยู่ด้วยกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย โอเค พลังงานวันนี้ดีมากนะคะ เป็นเรื่องราวของใคร ก็ขอยินดีด้วยนะ ที่คนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาก็รักคุณมากเช่นกัน แล้วเขาก็มีความคิดที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อคุณนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณด้วย แล้วคุณก็เป็นคนเดียวหนึ่งเดียว เป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาด้วย โอเค ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ